จริงครับธนกิจมันเอาจริงๆ โอ้โห
เต็มปากครับ เต็มปาก เต็มปากครับผมตัวละแปดสิบห้าบาท
โอ้โห
โอ้ย ปลาขอไซส์นี้เลย
สุดยอด ปลาช่อนปลาช่อนปลาคอเหรอ
เอ้ยเออปลาขอนั่นแหละ ดูดิ
โอ้ท่านผู้ชมเต็มปากเลย นี่ ฟักฟิตตัวนี้สี ดำเทานะครับดำเทาสุดยอดครับเต็มปากครับ นี่ บิ๊กดากอนครับสีน้ำตาล สุดยอด โอ้แล้วท่านผู้ชม โอ้ เขาเรียกว่าแค่เฉียวก็โดนครับผม
โอ้โห
ครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่อยากได้เหยื่อปลอม ดีๆคุณภาพโดนๆนะครับในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับแนะนำเลยนะครับของยี่ห้อเราเองนะครับ The Fuck Fit นะครับมีสองรุ่นให้เลือกใช้นะครับมี Big Dragon และ Small Dragon นะครับ มีตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับตัวใหญ่นะครับใช้สำหรับนะครับงานที่ค่อนข้างที่จะเป็นงานเกี่ยวกับปลาใหญ่โดยเฉพาะนะครับอย่างไปตีตามคลองใหญ่ๆ คิดว่ามีปลาใหญ่ก็จัดเลยนะครับสำหรับน้ำแห้งๆนะครับบ่อน้ำแห้งๆให้ใช้ Small Dragon นะครับเพราะว่าปลามันจะได้ไม่ตกใจนะครับมาพร้อม ใบหลิว สองใบเคาะนะครับ ถ้าใบหลิวสองใบเคาะตัวนี้ทำงานร่วมกันนะครับจะเกิดฟองอากาศและเกิดแรงเรียกเสียงปลาได้ดีมากขึ้นนะครับ Big Dragon และ Small Dragon นะครับจะมีน้ำหนักที่ต่างกันนะครับแล้วก็ตะขอเบ็ดจะมี เบอร์ที่ต่างกันนะครับแต่ใบพัดจะเป็นใบรูปแบบเดียวนะครับก็คือสองใบเคาะนะครับดัดให้เป็นองศาแบบเคาะสุดยอดนะครับตัวนี้นะครับ Big Dragon จะ หนึ่ง โอ นะครับและ Small Dragon จะอยู่ที่เบ็ดเบอร์หนึ่งปกตินะครับมีทั้งหมดหกสีนะครับจะแกะ Small Dragon ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น Small Dragon นะครับเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเนื้อยางเกรด A นะครับลงน้ำแล้วน้ำยางไม่ยุบครับรับประกันเลยน้ำยางเราเอาเกรด A ให้ท่านผู้ชมอย่างแท้จริงนะครับกัดแล้วยุบแบบนี้นะครับกัดแล้วยุบแบบนี้นะครับเหนียวนุ่มชุ่มชื่นนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ เล่นสายปลาช่อนนะครับไม่ควรพลาดครับปากมีรับประกันเลยว่าไม่ฉีกง่ายอย่างแน่นอนครับเราทำแบบกันฉีกมาให้เรียบร้อยนะครับสองรุ่นนี้อยู่ที่ราคาแปดสิบห้าบาทครับแปดสิบห้าบาทครับตัวนี้นะครับมีการทดสอบมาแล้วเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปครับโอเค very good ขอบคุณมากครับเราธนากรวิชชิ่งใส่ใจลูกค้าทุกขั้นตอนการใช้งานของสินค้าเราครับสวัสดีครับ โอ้ยท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โห ตัวเป็นโลครับท่านผู้ชมแรปเตอร์ธนากรครับ กบยางตัวใหม่ของเรา มีหลายสีครับท่านผู้ชม มีหลายสีมากนะครับ แต้มลงไปมันกัดเลยครับ นี่ ไอช่อนป๊อกน้อยครับ โอ้ ท่านผู้ชม เดอะฟักฟิตครับผมเต็มปากเลย นี่ เดอะฟักฟิตตัวนี้สี ดำเทานะครับดำเทาสุดยอดครับเต็มปากครับ เดอะฟักฟิตครับ ตัวนี้เป็น small dragon ครับ มี big dragon และ small dragon ตัวนี้มาตีที่หมายคลองนะครับแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า
โคตรสุด
สุดยอดจริงๆ small dragon ครับ มีไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับแปดสิบห้าบาท เยี่ยม
นี่ดูดู โอ้โคตรสุดว่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอด
small dragon
เยี่ยม
แจ๋ว โอ้ได้แล้วครับท่านผู้ชม เห็นไหมผม
โอ้โหไม้แรกเลย
โอ้ท่านผู้ชมมิดปางครับผม นี่ Big Dragon ครับสีน้ำตาล สุดยอด ไม้เดียวเสียวตูดเลยครับ <laughs> รอก แรปเตอร์ธนากรนะครับรุ่นพาร์ททู แรปเตอร์สองอันนี้ก็สภาพเย็นเลยใช้มา ประมาณเดือนกว่านะครับ Big Dragon ครับ สุดยอดมึงซูมเห็นไหม
ก็น่าจะเห็นนะ
แจ๋ว ป่าที่คันพวกเพี้ย
ปลาฝึกหัด
เมื่อกี้ป่าจบมหาลัยเลย ป่าไปปล่อย ป่าอย่างวะ พอได้กัดหูยุบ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 กัดไม่ถึง
อุ้ย
โอ้โห โดนแล้วโดนแล้วท่านผู้ชม โดนแล้ว
อู้ อู้
จะโดนน้อยครับ
โอ้
นี่ วัดติดข้างเลยครับ มาดู
อืม
เห็นไหม
อืม
สองใบเคาะมันรำคาญนะผู้ชม มันเอาหัวกระทุ้งครับมันกัดไม่โดนแล้วมันเอาหัวตบนะครับผมวัดติดเลยคุณผู้ชม แจ๋วครับ The fuck fit เขาเรียกว่าแค่เฉียวก็โดนครับผม
โอ้โห อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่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 
หมายก็หมายธรรมชาติครับโดนไงทีมงานเราสองคนก็ตี พักเที่ยง
ถือว่าสุดยอดอ่ะ
หนึ่งแต้มครับ
ว้าว
สุดยอด
ไหนไหนดูกบดูกบชัด
อ่ะเดี๋ยว โชว์ให้ดู
ๆโอ้โห
เดี๋ยวขอเอานะไม่ไม่ต้องถ่ายหรอ ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปด้วยก็ได้
นะ
นี่ โอ้ยตัวนี้เลย สุดยอดว่ะ
แก้ว โอ้โหธนกิจมันเอาจริงๆครับธนกิจมันเอาจริงๆ ธนกิจมันเอาจริงๆครับผม
เย
โอ้โห้ กบย่างอะไรวะ
กบย่าง เดอะฟัคฟิชครับผม
อือ
โอ้ย เต็มปากครับเต็มปาก
โอ้เมื่อกี้ตั้งกล้องถ่ายไม่ทันครับโอ้โห
นี่
ยังไงไง
เต็มปากครับผมตัวละแปดสิบห้าบาท
โอ้โห
โอ้ย ปลาขอไซส์นี้เลย
สุดยอด ปลาช่อนปลาช่อนปลาคอเหรอ
เออเออปลาขอนั่นแหละ ดูดิเต็มปากเลย
<laughs> สง สงสัยจะเป็นปลาขอครับผม
โคตรแจ๋วกับรอกนี่
เมื่อกี้ ถ่ายไม่ทัน
แรปเตอร์เวอร์ชันสอง
แรปเตอร์ทูนะครับตีง่ายตีคล่อง
สุดยอดว่ะ
สุดยอดครับผม
นี่นี่ เต็มปากเลย นี่
สุดยอดอ่ะเดี๋ยว เอาไว้แคปภาพหน่อยครับ
แจ๋ว
โชว์ดีๆดิ
อ๋อเหรอ
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น